เสร็จแล้วครับ เฮ้ยคุณครับนี่มันแบงค์พันนี่ครับให้ผมแค่500ก็พอแล้วครับนี่ครับคุณ
ไม่ได้นะนี่คุณไม่รู้เรื่องไงว่าบ้านเรากำลังขัดสนอยู่เขาให้ก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย คุณเสร็จแล้วไปกวาดบ้านต่อด้วยนะ
นี่คุณจะกวาดบ้านได้ยังไงผมตาบอดนะครับ
ไม่เห็นก็ต้องฝึกสิไป
นี่เธอฉันได้ยินว่าบอลน่ะประสบอุบัติเหตุเลยทำให้ตาบอดเลยอ่ะ
เมื่อวานฉันก็ไปที่บ้านเขามาแต่ว่าเห็นแฟนเขาอะบังคับให้ทำงานบ้านเองอะน่าสงสารมากเลยอะ
มาเร็วคุณ
ไม่ไปผมไม่ไป
โอ๊ยคุณฉันแค่ให้ไปตลาดใกล้แค่นี้เองคุณจะบ่นเล้งหนาเนี่ย
ก็ผมมองไม่เห็นนะคุณผมจะไปยังไงเล่า
ตาบอดมองไม่เห็นคุณก็ใช้ปากขามสิไป
นี่เอิงเอ้ย
เบาๆหน่อยค่ะเดี๋ยวเขาได้ยิน
นี่เธอมาซื้อของเองก็ได้นี่ทำไมต้องใช้เขามาซื้อด้วยอ่ะ
ฉันเป็นโรคมะเร็งอยู่ฉันไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนต่อไปถ้ามาข้างหน้าถ้าเขาไม่มีฉันแล้วเขาจะได้อยู่ตัวคนเดียวได้ นี่คุณของตกมาแล้วไม่เห็นหรือยังไง
คุณมาได้ไงอ่ะ
ใครบอกให้คุณซื้อมะเขือเทศเนี่ยอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็เน่าแล้วฉันบอกให้คุณซื้อมาฝรั่งไงล่ะจะได้อยู่ได้นานๆ
ถึงมันเน่ารอบหน้าเราก็มาซื้อใหม่ได้นี่ผมเห็นคุณชอบผมก็เลยซื้อ